กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมเดิมนะผม ART com นะครับผมก็วันนี้กับเกมที่มีชื่อว่า Soul Knight กันอีกแล้วนะครับและในคลิปวิดีโอวิดีโอนี้ผมจะมาสอนท่านผู้ชมเล่นเจ้าตัว Assassin นะครับให้ชำนาญการนะครับแบบที่สุดนะครับแบบมือโปรนะครับเล่นยังไงบ้างนะครับไปดูกันเลยนะครับอันดับแรกที่ผมจะมาเล่นวันนี้ผมจะเอาเป็นของส่วนของตัวละคร เอ่อตัวละครของ Assassin นะครับแล้วก็ skill เป็น skill เอ่อ Dark Dark Soul ปะ หรือไงนะมันอ่านยังไงไปหนึ่ง มัน Dark Soul มันเขียนว่า Dark Soul เปล่า ครับแป๊บนึง ไม่ใช่ครับไม่ใช่ Dark Soul โอเควันนั้นนะครับ skill นี้นะครับ skill แรกเลยนะครับแล้วก็ ส่วนเครื่องรางนะครับ ผมเอาเป็นสร้อยของสร้อยเพิ่มความเร็วนะครับประมาณนี้นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อาวุธหลักในวันนี้ผมจะมาเอาเป็นดาบดาบแรกนะครับแล้วก็ส่วนของสัตว์เลี้ยงเนี่ย ก็เป็นเจ้าตัวเออตัวนี้นะครับตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าที่ เพิ่มจะช่วยเพิ่มแบบเพิ่มการชาร์จนะครับให้มันชาร์จดาบได้เร็วขึ้นนะครับอันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะว่าจะเอาตัวไงนะนะครับแต่ผมจะเอาแบบนี้นะครับโอเคแล้วก็ Engine เอ อันนี้แล้วไม่เอากาก <laughs> ส่วนเครื่องดื่มนะครับก็แนะนำว่าใครที่แล้วแต่คนนะผมจะเอาเป็น เอ่อน้ำแดงนะครับเออ เป็น น้ำแดงนะครับเพื่อที่จะเพิ่ม damage ให้กับ ดาบของเราอุ้ยยับอืม โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคเอา skill นี้เอา skill นี้ไปนะครับแล้วก็ประมาณนี้นะครับ เอาเอาเอาเพิ่มพับไปก็ได้ไหนๆก็เพิ่มไปก็ได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเล่นด่านเออโหมด hard เลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเล่นเล่นให้ดูนะครับ trick ง่ายๆในการเล่นเนาะเออเปิดพัดลมครับร้อนครับพัดลมผมก็เสียงดังๆครับ โอเคนะวิธีการเล่นนะครับก็ขั้นตอนแรกครับชาร์จดาบให้เต็มเนาะนะครับแล้วก็ ชาร์จดาบให้เต็มครับจากนั้นก็กด ulti นะครับ ulti เนี่ยจะ ulti ห้ามทำการนี้นะห้าม ห้ามแบบว่ากดตีนะให้เรากดใช้ ulti แล้วก็พุ่งเดินไปหาศัตรูนะห้ามห้ามกดตีนะให้แต่ว่ากดค้างที่ได้เนาะนะครับ โอเคนะผมก็จะชาร์จให้เต็มนะครับจากนั้นก็กด ulti นะแล้วก็เดินเข้าไปหาใกล้นะครับ ก็จะเบิ้ลเบิ้ล ulti ได้ครับเห็นไหมรัวๆครับ โอเค เห็นไหมประมาณนี้นะครับ combo ก็จะประมาณนี้ครับ ulti มันจะเบิ้ลได้หลายรอบมากเห็นไหมครับผมเมื่อกี้ผมกดสาม สามรอบนะครับก็ ulti นะครับจะ cooldown คล้ายๆเหมือน Butterfly นาวีก็คือถ้าเกิดฆ่าศัตรูได้มันจะรี cooldown ให้ทันทีเลยนะครับ ซึ่งแนะนำว่า ก่อนที่เราจะเข้าไปนะให้เรากดชาร์จดาบให้เต็มนะครับแล้วก็เลือกศัตรูที่มีเลือดน้อยโอกาสที่ว่าเลือดน้อยๆมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญ ulti เนี่ย กดแล้วห้าม กด ulti เนี่ยห้ามกดแล้วก็ไปตีนี้นะครับเห็นไหม มันจะเสียของมากๆนะครับ ให้เรา ทำการกด ให้เราให้ทำการดิ ให้เราทำการเดินเข้าไปใกล้ๆศัตรูครับ แล้วก็มันจะตีให้เองอัตโนมัตินะครับ เราแค่ ค้าดาบเอ้ยค้างอาวุธเราเราต้องการนะแล้วกด หาศัตรูที่มีเลือดน้อยนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ มันจะเบิ้ลแบบเบิ้ลเห็นไหม มันจะเบิ้ลได้สองรอบนะครับ ส่วนอาวุธของเราก็เป็นเอาไม้ตายอีกรอบหนึ่ง การศัตรูที่ ไม่ตายนะครับ โอเค เราจะเล่นอีกรอบ เราจะเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ อันนี้ก็เข้าไปติปุ๊บ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ เนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็นี่ครับทริคง่ายๆสำหรับเล่นตัวนี้นะครับ ก็คือ กดค้างอาวุธที่เราต้องการหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ อันติเนี่ยพยายาม อย่าเข้าไปแบบ อย่าอันติเวลาใช้เนี่ย ให้เรากดใช้แล้วก็เราแค่เดินไปครับ เดินไปหาศัตรูมันก็จะตี มันก็จะตีให้อัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องไปกดตีอีกรอบนะครับ เข้าใจนะ ประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ จบเพียงนี้ครับ สำหรับทริคง่ายๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาใช้อันติก็พยายามหาศัตรูที่มีเลือดน้อยๆในต้นเกมนะครับ เออ ใน ในด่านนั้นๆนะครับ พยายามวิเคราะห์ว่าส่วนไหนเนี่ยโอกาสตีได้ตายมากที่สุดนะครับ มันจะทำการให้เราเนี่ย เออ ใช้อันติได้รัวๆนะครับ โอเค ประมาณนั้น อะไรเนี่ย อันนี้ละกัน นะครับ ได้บัฟอะไรโกงๆมานะครับ โอเค เราจะไปดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ง่ายๆเนาะ โอเคครับ สมมติเนี่ยผมก็เห็นใช่ไหม กดค้างเลยครับ ปึ๊บ เนี่ย แล้วก็เบิ้ล เบิ้ลครับ นี่ครับ นี่ อยู่ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้ครับผม ก็จบไปนี้ครับ สวัสดีครับผม